เฮ้ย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 ของแท้ของแท้
เร็ว คว้ามีดมาเฉยๆไง
จุ๊บ
เปิดป่ะน่ะเปิดด้วย
เปิดอยู่ รอบนี้ของแท้แล้ว ไอ้คืนนี้ผมส่งบินด้วย เหรอ
กี่โมง เฮ้ย
ของลุงเหรอ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
วิ่งอย่างเงี้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาขึ้นเลย
ทำไมวิ่งอย่างนี้วะ
เออปลาตะเพียนใหญ่
ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ เลี้ยวผ่านตรงนี้ เข้ามาผ่านตลาดเล็กๆตอนเช้าๆมีตลาดเล็กๆหาซื้อกับข้าว ซื้อน้ำซื้อกาแฟได้ที่นี่ครับตอนนี้ก็รอลุงไปซื้อน้ำอยู่ เราก็วิ่งผ่านไปนี่ครับ แล้วก็จะไปเลี้ยวใต้สะพานตรงนั้น เลี้ยวไปฝั่งนู้นปุ๊บแล้วก็เข้าซอยไปเลยครับเป็นซอย36อยู่ฝั่งนู้นครับ น้าใจมาจากฝั่ง มีนบุรีฝั่งรามอินทราครับ ไปเข้าไม้กันเลยครับผม พร้อมแล้วก็ลงเลย
ไป
กลางตรงนี้ที่ว่าตีเบ็ดได้ เราเดินออกมาหน่อย
กลางก็เริ่มนะ
ใกล้ ใกล้ มี เวลาวิ่ง โอเคสวัสดีครับผมสวัสดี FC หากินหมานทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้น้าใจเข้าหมาย บ่อตกปลาครับ หลังจากที่เมื่อวานเราไป คลองขุดใหม่ที่บางปะกงมา ปลาธรรมชาติ ปลานิลปลาตะเพียนไซส์ 3-4 นิ้วแล้วก็มีแบบ นางฟ้าอยู่2-3 ตัว วันนี้ก็เลย ชวนลุงมากินข้าวปลากันที่บ่อ กึ่งธรรมชาติครับ บ่อนี้แบบเปิดแบบ ให้โตเองอะ เข้ากับลุงอำนาจครับ
สวัสดีครับ
เบื้องต้นมา2 คน
เดี๋ยว FC ตามมา
เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆตามมาอีกครับ
เราจะไปอีกจะเอามอไซค์ไป
ไปไหน
เอ้า พี่น้องเรามาแล้ว สวัสดีครับ
ไปหันคา
น้ากุไทยกับน้ากวางครับมาถึงแล้ว อย่างที่เรานัดกันไว้
เอากี่ใบ
มันจะไม่หลับเหรอ
จะเอากี่ใบ
ครับ กินไปต้นเราของเราเอง
เฮ้ยเบสลุงขยมแรงอ่ะ
ไม่วิ่งนะ ไม่วิ่งเหรอ
เฮ้ยวิ่ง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  คนน่ะไม่ต้องวิ่ง คนคานเอา นั่นไงนั่นไง
ไปอุ้ยเนี่ย
ปลาตะเพียนแน่เลย
เปลี่ยนจะเปลี่ยนนะวะ
เพียนไซโล
สาธุ เบาเว้ย
ตามไงตะเพียนอ่ะ
เริ่มสู้แล้วเว้ย
โอ้เป็นคลื่นเลย
ไอ้ลูกตรงนี้ตรงนี้
แล้วทำไมต้องทำสายยาวขนาดนั้นนะไซน
จับหัวติดนะสิ
โอ้โห โอ้ยเป็นไงบอกแล้วว่าไซโล
โอเค ครับ เดี๋ยว
บังหน้า
อ่ะ
แถว
นับหนึ่ง
นับหนึ่งครับ
เอานิ่งแค่ไหนด้วย
กินมอเบิด
กินตุงไหม กินตุงไหมหนู เดี๋ยวลุงไปดูก่อนนี่ฮะ
ตัวไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
บอก นะฮะเข้าไปหรอ ขนาด
เฮ้ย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 
เฮ้ยของแท้ของแท้ เร็ว กูคว้ามีดมาเฉยๆงั้นแหละ
จุ๊บ
เปิดป่ะน่ะเปิดด้วย
เปิดอยู่นะครับรอบนี้ของแท้แล้ว
ยี่สกหรือสวายไว้วิ่งอย่างเงี้ย ว่ายี่สกว่ะ
ผมว่าสบาย
สวายไม่วิ่งยาวอย่างนี้หรอก
ยี่สกโดดแล้ว
ไม่โดด มันเหนื่อยมัน
เฮ้ยขึ้นน้ำแล้ว
ขึ้นมา น่ะยี่สก ตกไหนก็ไม่รู้
ตกนี้ ธันวาศกนี้
โอ้ยรูนี้นะแม่
ขาแย่เล่นนี่ลูก
ไม่ได้เดี๋ยวเหอะถลอก เอาตรงไหน
ไปนู่นแล้ว
โอ้มานี่แล้วเนี่ย มานี่แล้ว โอ้เฮ้ย
กี่คันมา
มานี่แล้ว มานี่มานี่
กี่คันกี่คัน
มานี่1 2 3 4
สองคัน
โอ้ เออมาใกล้ๆมาใกล้ๆเดี๋ยว
ยี่สก
ไป มาแล้วครับความไหนวะความไหน
เฮ้ยอันนั้นไม่เอา
ฮะ ไปด้วยวะ บอกแล้วยี่สก ปวดตั้ง
ย้ายกล้องมา
ปวดมันคนตกเลย
ปวดเป็นคนตกเลย
โอ้
แจ๋ว
หลุดยัง เบ็ดออกยัง เบ็ดออกยัง อ่ะเอาเบ็ดออกเอาออกมาก่อนเลย
โอ้โห มาโชว์หน่อยสิ
เออ สมใจสมใจ
โอ้ยิ่งดีเลย
ป่าใหญ่มันไม่นี่
นี่กล้องอยู่นี่
ไหนอ่ะ
เราย้ายมานี่เราก็ย้ายสำนักครัวมาแล้วโอ้โหเหยียบคันหักเลย
โอ้
หักตัวเองอะไม่เป็นไรหรอก
ปากนี้เนาะ แวบ
จุ๊บจุ๊บ ฮ่า เดี๋ยวอ้วนเลยอ้วนเป็นคนตกเลย
สาม เกือบสี่
โอ้
ไฟสี่ไฟสี่
อ่ะปล่อยนะ
ไป เดี๋ยวก็เดินขาปัดโดยไม่ได้ปลาสักตัว
พรุ่งนี้ผมส่งคืนนี้ผมส่งบินด้วย
เหรอกี่โมง เฮ้ย
ของลุงเหรอ เอาแล้ว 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 ดูของลุงอำนาจครับ โอ้โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้เนาะกิโลนี่
ระวังไปติดไอ้นั่นเด้อ
กลับมาก่อน
โอ้มันไปนู่นเลยเหรอ
เออนู่นเลย
เอาเก็บมันก่อนเก็บสายด้วยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยทำนี่ต้องเอาเยอะ
ไม่เป็นไรเอานี่ก่อน
โน่นเข้าโน่นเลยนะ
มันเดินยากอะดิ ลองจูงมาก่อน
ไม่ออก เข้าแล้ว ตาม
เข้าเลยเหรอไปเดี๋ยวเอาถือสวิงให้ ตามนี้อ้อมเยอะเลยนะน่ะ
ไม่เป็นไรโน่นเลยก็ไผ่ไปแหละ
ไปดิ ก็ไปดิลุงจะไปไหนล่ะลุงก็เก็บสายไปดิ มันเข้านู้นครับมันไม่มาหาเราเลย
เดินว่ะ
ลำบากดีเนาะ
เข้ากับแหมไปโน่นเราฝั่งกันโน้นเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ดูลำบากดีเนาะลุง
ต้องเอาตัวให้ได้
หลุดที่เถอะวะ หนูไม่รู้จะอ้อมยังไงนะก็ไผ่อีก มีอย่างเดียวลงไปอัดในน้ำอ่ะ ลงไปเลย โทรศัพท์ออก ลงไปอัดในน้ำเลยนะจูงมันออกมาโอ้มันอ้อมไม่ไหวหรอกไปนู่นน่ะ ติดสายเบ็ดตัวเองขาเกี่ยวสายเบ็ดตัวเอง ดูลำบากดีเหลือเกินครับเนี่ย
กว่าจะได้แต่ละตัวอี
มันไม่ยอมออกข้างนอกเลยเข้าฝั่งอย่างเดียวเลย
ไม่ออกไว้นุเข้าแล้วเนี่ย
ไม่ออกหรอกหยุดนี่แหละมันอยู่นี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงพี่น้องเอ๋ย
นู่น เข้าโน่นนั่นนะ
มันยุบยับยุบยับอยู่เนี่ยไม่อยู่
นี่เข้าโน่นนะ นู่นนะ
เอาแล้ว
ตัดเลยนะ เอา
ก็ไปสิแล้วขึ้นมาทำไม หรือจะไปยังไง
ไปไม่ได้เลยทางโน้น
ลุงจะไปไง
อ้อมไปเอาปลาออกก่อน
อ๋อจะไปตักปลา อยู่ไหน เจอตัวยัง
ยัง
โอ้โหไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปถึงไหนอ่ะ
<laughs> ไปขนาดนั้นเลยเหรอ ปลาอะไรไปขนาดนั้น
เฮ้ยจริงๆว่ะ ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย
โอ้ยต้องลงลึกเลย ไปยาวเลยอะ
อยู่ตรงไหนอะเนี่ย ต้องปลดตะกร้อแล้วเนี่ย
ก็ต้องปลดอยู่แล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนอะ อยู่หรือเปล่าตัว โอ้โห
ไม่มันนิ่งอ่ะ เจอตัวยัง
ยังไม่เจอเลย
โอ้โห มันก็วิ่งแป๊บเดียวเองทำไมมันขนาดนั้นน่ะ
อยู่ไหนเนี่ย โอ้
ไปนู่นก็ไม่ได้ครับไปนู่นมันติดป่ามองไม่เห็นลุง
วางไม่ถึงไหนอะเนี่ย
ดึงสายออกมามันไม่ออกใช่ไหม
ขาด
ฮะ อยู่ไม่ขาดไม่ขาดลุงก็ว่าไป
ขาดนะดิ
ขาดแต่ได้ตัว
ปัดไปเลยปัดไปเลย เดี๋ยว ตะกัว
ปลาอะไร
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ขึ้นทางเดิม มาแล้วครับ
ขาดพอดีเลย ตะกัวอยู่ไหนวะ
ยี่สก
ฮะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่นี่
พอๆกันนั่นแหละ แต่วิ่งหวานเจี๊ยบเลย
ขึ้นทางเดิมแล้วกัน เดี๋ยวมัน นู่นคัน
บอกกัน
ยังอยู่นู่นอยู่เลย
ฮะ
ผม
เข้าไปนอน ไปพันหญ้าอยู่ไม่ขยับเลย
ดีนะไปช้อนทันนะไม่งั้นขาดอีกอะ
ขาดเลยดิ
เจอใช่ไหมนะตะกัวนะ
เจอแล้วอ่ะ ขาดพอดี เบ็ดอีกตัวมันเกี่ยวแขนเสื้อลุง
มันก็เลยขาด
ฟานเจอตัวมันสะบัดขาดเลย
โอ้โห นี่
โอ้เอาซะเหนื่อยเลยวะ เอา
ดึงลูดขึ้นมาเลย สายมันเก็บได้ดึงตะกั่วลูดขึ้นมาลด ขึ้นมารูนี้แหละขึ้นง่าย โอ้โหวางครับ วางปลาเนี่ยมันโอ้โห <laughs> มั่นใจเหลือเกินวางปลาเดี๋ยวไปเอากุ้งดูสิเขาทำ นั่นแหละกำเดินขึ้นมาเลยตะกั่วกำตะกั่วเดินขึ้นมาเลย สายมันจะเก็บเองได้อยู่ ไม่ติดหรอก
ในนี้มีอะไรมั้งวะ
โอ้ยกระเป๋า
น่ะตะกร้อติดมันขาดไงขาดแล้วก็ พอดีจังหวะตัวเบ็ดมันเกี่ยวแขนไงก็เลยเอาสวิงรีบช้อน
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ขาดพอดี
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกครับ
ถ้าไม่เอาสวิงไปแล้วจบเลยเมื่อกี้
ประมาณ4 โล
มันขาดพอดีเลยพอถูกตัวสะบัดปุ๊บขาดพอดีตัวเบ็ดมาเกี่ยวแขน
โอเค
ช้อน
ของใหญ่เยอะครับที่นี่ใครสนใจก็มาได้ครับ
วิ่งอย่างเงี้ย เอาเร็วๆ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาขึ้นเลย
ทำไมวิ่งอย่างนี้วะ
ปลาตะเพียนใหญ่
ทำไมวิ่งวิ่งหยุดวิ่งหยุดเงี้ย
เอาเขานี่แหละ ตำราเขาละ อืดเบรกอืดเบรก
ปลานิลเปล่า
หนักป่ะ
ไม่หนัก
มันวิ่งตามมาสิ
วิ่งหยุดวิ่งหยุด
มันจะไปดีไม่ไปดีไง ตัดสินใจไม่ถูก เฮ้ยตะเพียนใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบอกแล้วตะเพียนใหญ่
เอ้ ย สองเท่าสองเท่ากันแล้วกันลุง
เฮ้ยมันใหญ่กว่ากูอีกว่ะ
เหมือนกันเลย <laughs> ยี่สกหนึ่งตะเพียนหนึ่งเหมือนกันครับกับลุง
เอาแล้ววะ โอ้แจ๋ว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  ตะเพียนตะเพียนแจ๋วแจ๋วมากเลย โอ้ยสาธุเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย เอามันลุกปลานิลเราต่อไอ้ปลาตะเพียนน้อยเราต่อ